เช้ามืดวันก่อน
ครับ
ที่ยิงกันที่ช่องบกอ่ะ
อ๋อ
พูดได้เลยว่าย
ครับ
ค่ะ
ิงกันที่ช่องบกอุบลราชธานีทำให้เมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับ มีการเจรจามีการประชุมกัน ระหว่างผู้บัญชาการทหารบก
ครับ
ของไทยและผู้บัญชาการทหารของกัมพูชา ไปเจอกันที่ไหนไม่ได้เจอที่อุบลนะ
อ๋อ
คือเขามีที่จัดประชุมที่สุรินทร์
ครับ
นะที่กาบเชิง แล้วคุยกันยังไงอ่ะ มันก็ดูดีแหละ ออกมาเนี่ยการประชุมมันต้องออกมาแบบนี้อยู่แล้วคุณผู้ชมมาดู เมื่อวานนี้พลเอกพนา แคล้วปลอดทุกข์นะครับท่านผู้บัญชาการทหารบกและพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2นี่ผมเพิ่งไปคุยกับท่านมาเมื่อเดือนก่อนนะครับบินด่วนไปเลยที่ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยหน้าจุดผ่านแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ฮะ ตรงนี้แหละเขาจะใช้ประชุมกันใช้เจรจากันร่วมกับทหารฝ่ายกัมพูชาเพื่อหาแนวทางยุติปัญหาข้อขัดแย้งบริเวณแนวชายแดนช่องบกที่อุบลราชธานีผบ.ทบ.เนี่ยนะครับ ขับรถนะผบ.ทบ.เรานี่นะคุณผู้ชมนะ ขับรถไปรับพลเอกเมาโซพันธ์
อ๋อเหรอ
ผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชา
โอ้
นะครับกับคณะของเขา
ค่ะ
เพื่อมาเจรจากัน ระหว่างที่เดินข้ามแดนมาผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชาได้โบกมือทักทายสื่อมวลชนด้วยแน่นอนแล้วครับนักข่าวสายชายแดนก็นะไปดักรอกันนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ
อ๋อนี่ไงเนี่ย
ผู้บัญชาการของเขา สื่อไปเพียบแหละทั้งเราทั้งเขาอ่ะ นี่เข้าไปในอาคารหารือ มีเป้าอยู่แล้วเน้นเจรจาด้วยสันติวิธีครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ1ชั่วโมงครับ จากนั้นพลเอกพนาและพลเอกเมา นะครับได้เดินออกมาจากห้องประชุมและมาจับมือกันที่ด้านนอกซึ่งจริงๆก็คงจับกันข้างในแล้วล่ะแต่สื่อไม่เห็น
มาจับให้สื่อ
ครับ
แต่ก็ต้องมาจับกันข้างนอกให้สื่อได้ภาพหน่อยว่าเจรจา
เห็น
ด้วยสันติวิธีเป็นแบบนี้ คุณผู้ชมครับ ผลการประชุมผ่านไปด้วยดีทั้งสองฝ่ายตกลงว่า คุณถอย200เมตรผมถอย200เมตร
อ๋อเท่าๆกัน
จากตรงนั้นน่ะจากจุดที่มีปัญหาน่ะนี่ครับนี่ท่านแม่ทัพภาคที่2ที่2จากซ้ายนี่คิดถึงท่านจริงๆอยากจะนั่งคุยกับท่านอีกที ส่วนข้อพิพาทเรื่องดินแดนจะประสานกระทรวงการต่างประเทศอันนี้เมื่อกี้ทางทหารอันนี้ทางทูตอันนี้คือที่เขาขุดเข้ามาจำได้ไหม ก่อนหน้านี้ ที่เขาขุดเข้ามาแล้วมีปัญหากัน
ครับ
คราวนี้ทางการทูตกระทรวงการต่างประเทศจะเร่งจัดการประชุม2แบบ 1. การประชุมคณะกรรมการชายแดนระดับภูมิภาคหรือ RBC และคณะกรรมการปักปันเขตแดนหรือ JBC ถ้าเมื่อไหร่มีเรื่องปัญหาเรื่องเขตแดนจะมีกรรมการ2คณะนี้ขึ้นมา
JBC นี่แหละกับ RBC นี่ใช่ไหม
JBC นี่ปักปัน
ครับ
2 สัปดาห์นี้นะ จะต้องได้คุยกันจะต้องประชุมกันเพื่อให้เกิดความชัดเจนและตัดปัญหาเรื่องระวางในแผนที่ที่ไม่ตรงกัน เราก็มีแผนที่ของเราเขาก็มีแผนที่ของเขา
ครับ
นะครับช่องบกสำคัญยังไงคุณผู้ชมครับช่องบก นะบางคนบอก ไปยิงกันทำไมตรงนั้นอ่ะแล้วทำไมต้องแต่ละ ชาติเนี่ยจะต้อง มาคุมตรงนี้จะเอาตรงนี้ ตรงนี้มันเหมือนสามเหลี่ยมมรกต ถ้าตรงนู้นน่ะเหนือเนี่ยเขามีสามเหลี่ยมทองคำใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้เหมือนสามเหลี่ยมมรกต มันเป็นพื้นที่มาปะกัน3ประเทศไทยสปป.ลาวกัมพูชาตรงนี้เนื้อที่กว่า12ตารางกิโลเมตร
ครับ
โอ้ย12ตารางกิโลเมตรแย่งกันทำไมล่ะคุณผู้ชมมาดู พื้นที่ของไทยเนี่ยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีสปป.ลาวเขาอยู่ในเมืองมูลประโมกแขวงจำปาสัก กัมพูชาเขาอยู่ในเมืองจอมประสานขออภัยครับจอมกระสานจังหวัดพระวิหาร ช่องบกถือเป็นพื้นที่ที่มีความพิเศษคล้ายสามเหลี่ยมทองคำที่เวิร์ดว่าไป มีสิ่งปลูกสร้างที่เป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ3ประเทศ แม่ถ้าใคร นึกนะนึกดิศาลาตรีมุกอ่ะ
อืม
ในช่องบกอ่ะไฟไหม้มา1 มีนาคมที่ผ่านมานี้แหละนี่อันนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับนี่คือความคืบหน้าสถานการณ์ชายแดนครับไทยกัมพูชาครับ